ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมตัดต่อประมวลภาพนะ ไม่ใช่คลิปรีวิวสดๆนะฮะ ประมวลภาพเนี่ยเป็นแปลงแบ่งล็อกขายอ่ามีถนนผ่านหน้าที่ตามโฉนดทุกอย่างเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะ กาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นคลิปตัดต่ออย่างที่บอก ถ้าท่านใดสนใจคลิปเต็มๆเลยนะ แอดไลน์ผมก็ได้ หมายเลขนะเป็น ไอ ดี ไลน์ อ่ะนะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ผมจะส่งคลิปเต็มของแปลงนี้ให้ชมเลยนะครับ แปลงเนี้ยเท่าที่ท่านเห็นเนี่ยนะ ก็คืออยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับอ่าเป็นที่แบ่งขายมันมีเก้าแปลงอ่าตอนนี้ไปแล้วหกแปลงเหลือสามแปลงนะครับสามแปลงเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยไร่หนึ่งมันก็ สองแสนสามหมื่น แต่แต่ข้อกำหนดของมันเนี่ยแปลงหนึ่งเนี่ยมันประมาณสักไร่ครึ่งมันก็เลยกลายเป็นเงินสักประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับเป็นโฉนดคุดแดงท่านโอนวันนั้นท่านได้โฉนดกลับวันนั้นเลยนะไม่ต้องรอแบ่งแยกไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะครับโฉนดคุดแดงถูกต้องนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยที่เห็นเห็นไหมมีรั้วลวดหนามก็ซื้อส่วนใหญ่ก็จะซื้อไว้เอาไปพักผ่อนนะเอาไว้ปลูกป่าเนี่ยเห็นรูปข้างล่าง ด้านล่างอ่ะล่างขวาเห็นไหมฮะผมแนบให้ดูเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาปลูกมะม่วงหิมพานต์เนี่ยปลูกออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นดินร่วนบนทรายอ่ะนะก็จะเป็นลักษณะนี้แหละฮะ ที่ผมถ่ายทำเนี่ยผมถ่ายทำช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันจะดูแล้งๆนิดนึงนะฝนมันไม่ตกเลยอ่ะแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันจะเขียวขจีเลยนะครับลองมาดูดูนะฮะลองมาดูเหลืออีกสามแปลงสามแปลงนี่ติดกันหมดเลยนะครับใครจะเหมาก็ได้นะเหมาสามแปลงเลยก็ได้นะครับก็ลองมาชมดูก่อนละกันนะครับก็ผมมองว่ามันราคามันไม่สูงน้ำไฟมันผ่านแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็สามารถปลูกป่าอะไรได้หลายๆอย่างทำเกษตรพอเพียงได้ขุดบ่อเก็บน้ำถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะแต่มันจะลึกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับประมาณ ห้าหก เมตรนั่นแหละ ก็ลองดูนะครับอ่าอย่าลืมนะฮะถ้าท่านใดอยากชมคลิปเต็มว่ามันจะสวยได้อ่าสวยจริงไหมเหมาะกับท่านไหมท่านแอดไลน์ผมมานะหมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรผมอันเดียวกัน ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับเบอร์โทรนะครับลองดูแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะติดตามผมอย่างต่อเนื่องเกือบทุกคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีคลิปสวยๆคลิปดีๆก็จะนำเสนอมาให้ชมเรื่อยๆก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงแบ่งล็อก หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับที่เลาขวัญกาญจนบุรี ขอบคุณมากครับ